คือต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมาเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะว่า สวยโดนใจนะครับ ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้นะครับผมราคานี่เราขายกันแบบ ถูกที่สุดจริง ๆ นะครับผมถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกับเราบริษัทเพชรคาร์เซ็นเตอร์โชว์รูมรถยนต์มือสองคุณภาพดีราคาโดนใจ พบกับผมปีใหม่เช่นเคยนะผมแน่นอนว่าวันนี้เนี่ยมีรถเข้าใหม่ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นรถที่ rare item มาก ๆ แล้วก็รถสวยจัดเลยคันนี้นะครับ เป็นรถที่ใครๆหลาย ๆ คน กำลังมองหาอยู่ คือต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้เนี่ยมาเท่าไหร่ก็ขายหมด เพราะว่า สวยโดนใจนะครับ ผู้หญิงใช้ก็ได้ ผู้ชายใช้ก็ได้นะครับผม ใครที่หารุ่นนี้อยู่บอกเลยว่าห้ามพลาดนะครับนั่นคือเจ้า Honda City หนึ่งจุดห้า V Plus ปี สองพันสิบสี่ คันนี้บอกเลยว่าหล่อจัดนะครับ นี่คือเจ้า Honda City นะครับ หนึ่งจุดห้า V Plus นะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ บอกเลยว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ ๆ สภาพนี่ไม่ต้องทำอะไรเลย แบบนี้เลยนะครับ รถสีเดิมเลยนะครับ สีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สวยๆเลย สีดำดุนะครับ ตัวนี้นี่ก็จะได้ไฟหน้าแบบอ่าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector ขนาดใหญ่นะครับ City ตัวนี้ไฟหน้าดวงใหญ่มาก ไฟหน้าดวงใหญ่นะครับ มาพร้อมกับกระจังหน้าแบบโครเมียมนะครับผมนะสวยๆเลยครับนี่รถเดิมๆเลยสวยๆเลยนะครับ คือตัวนี้เนี่ยด้านหน้านี่บอกเลยว่ามันโฉบเฉี่ยวสวยงามแล้วก็เท่มาก ด้านข้างตัวนี้เป็นล้อแม็กคู่ตัวนะครับแม็กขอบสิบห้านะครับ ยางนะครับยางดีเลยยางมิชลินนะครับผมอ่ายางปีใหม่ๆเลยนะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็ด้านข้างนะโหตัวนี้มันมันมันหรูจริงๆนะครับ ด้านข้างก็ body รถเนี่ยยาวสวยเลยนะฮะ ติดฟิล์มกรองแสงแบบประหลอดนะครับ ฟิล์มกรองแสงแบบประหลอดตัวนี้นะ แล้วก็ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างกันสาดคู่ตัวนะตัวนี้เป็นเบ้ามือจับโครเมียมนะครับ คู่ตัวเลยนะครับ นี่มีปุ่ม ปุ่มปลดล็อกประตูด้วยนะโหสวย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 เลยคันนี้ ด้านท้ายรถต้องบอกเลยว่ามันโฉบเฉี่ยวนะครับทรงสปอร์ตอะรถรุ่นนี้นะ คือเสาอากาศด้านท้ายนี่ก็เป็นแบบ shark fin นะครีบปลาฉลามนะ ด้านท้ายรถไฟท้ายก็ดวงใหญ่นะครับผมดวงใหญ่ยาวเลยตัวนี้นะ แล้วก็มีชุดสเกิร์ตรอบคันเซ็นเซอร์กะระยะถอยอีกสองจุดนะ โอ้โห ตัวนี้เนี่ยคือต้องบอกเลยว่ารุ่นรุ่นนี้เนี่ยมาเท่าไหร่ก็ขายหมดจริงๆ เพราะว่ามันเป็นรถทรงที่มันสวยมากนะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับผมเดี๋ยวไปดูภายในคันนี้นะ บอกเลยว่าสวยจัดนะครับผมเดี๋ยวตามไปชมเลยฮะด้านในห้องผู้โดยสารครับบอกเลยว่าโอ้โหมันสวยงามมากนะแผงประตูนี่ก็เป็นแบบ two-tone ละด้านในตัวนี้นะครับเป็น two-tone เบาะหนังนะครับผมสีออกเอ่อเทานะครับ สีเทาเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับผมด้านในก็สลับเทากับดำนะคอนโซลสวยมากโอ้ยเป็นไง ตัวนี้เป็นตัว V Plus นะ คือต้องบอกเลยว่าโอ้โหออปชันนี่ครบเลยนะครับผมนี่ นี่ตัวนี้นะครับเป็นกุญแจ กุญแจรีโมทนะครับผมนี่แบบ เค โอ เอส นะครับผมตัวนี้นะนี่กุญแจนะฮะแล้วก็เป็นระบบแบบ Push Start นะครับผมนี่ฮะ นี่หูย หน้าจอเรือนไมล์นะครับผมตัวนี้ เดี๋ยวปรับเสียงก่อนนี่มี multi function พวงมาลัยนะ เดี๋ยวเราไล่ทีละอย่างเลยตัวนี้นะครับ มีหน้าจอนะผมแบบทัชสกรีนนะครับผมสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับโหมดได้เลยนะครับผมตัวนี้นะอ่ะมีกล้องมองหลังด้วยนะ ตัวนี้นะครับเป็นตัว V Plus นี่ฮะมีกล้องมองหลัง แอร์นะครับผมแอร์แบบปรับอุณหภูมิแบบอัตโนมัตินะครับผมมาด้านนี้นะครับโหหน้าจอแบบ blue light นะครับผมตัวนี้นะแบบดิจิตอลนะครับบนอนาล็อกนะครับผมตัวนี้เลขไมล์วิ่งเพียง เจ็ดหมื่น เจ็ดหมื่นแปดพัน กิโลนะครับไมล์จริงไมล์แท้อย่างแน่นอนนะครับพอรถเพิ่งเข้ามาสวยๆเลยนะครับปรับโหมดตรงนี้ได้นะครับนี่ปรับโหมดตรงนี้ได้เลย ปรับโหมดหาคลื่นนะ ตัวนี้ มีเชื่อมต่อ Bluetooth คือพวงมาลัยยูเทนหุ้มหนังสวยเลยนะครับแอร์แบ็กถุงลมนิรภัยคู่หน้า ใครได้คันนี้ไปต้องบอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคาอย่างแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะจ๊ะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะผมเป็นเครื่องยนต์ พันห้าร้อย cc นะครับแบบ สี่ สูบ สิบหก วาล์วนะผมเป็นเครื่องยนต์ iVTEC นะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูกันรถเครื่องเดิมๆนะผมนะรถเดิมเครื่องเดิมไม่หยดไม่เยิ้มเลยรถเพิ่งเข้ามาใหม่ อันนี้คือเราแบบ ยังไม่ทำอะไรกับรถเลยนะ คือยังไม่ทำอะไรจริงๆนะผมคันนี้บอกเลยว่าสวยมากนะครับนี่ สวยจริงๆนะผมใครที่กำลังมองหารถไปใช้งานนะห้ามพลาดเลยนะครับคันนี้ สวยจัดนะผมโอเคฮะ เดี๋ยวเรา มาฟังราคาโปรโมชั่นกันว่าคันนี้เราจะขายเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าเราขายแพงไม่เป็นอยู่แล้วนะฮะสำหรับเจ้า Honda City คันนี้นะ บอกเลยว่าราคานี่เราขายกันแบบ ถูกที่สุดจริงๆนะครับผมถูกกว่านี้ไม่มีแล้วนะฮะ คันนี้จัดไปเลยนะผมราคาพิเศษนะครับสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ถึง สี่แสนนะเราขายอ่ะสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมลูกค้าประวัติดีฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ หกพัน กว่าบาทนะครับผมอ่าใครที่กำลังมองหารถรุ่นนี้ใช้งานคือห้ามพลาดเลยนะครับผมราคานี้โดนใจอย่างแน่นอนนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะบอกเลยว่า คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดแล้วนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับก็ ใครที่สนใจนะผมก็สามารถจองทำสัญญาได้เลยนะผมจองมา หนึ่งพัน บาทนะครับไม่ผ่านยินดีคืนเงินจองเต็มจำนวนนะครับผมโอเคครับฝากด้วยแล้วกันครับกับเจ้า Honda City คันนี้นะผมคันหน้านะครับคลิปหน้านะครับผมจะเป็นคันไหนนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยแล้วกันนะผมสำหรับวันนี้พี่หมวยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ